สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันธรรมนัชชน ม หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบหก โรงเรียนเซนต์ดอมินิก ปัจจุบันไม้มงคลมีให้เลือกมากมาย แต่ผมเลือกที่จะปลูกต้นไทรช้อนทอง เพราะว่าคนไทยเชื่อกันว่าต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินทอง และนอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อว่าปลูกแล้วดี ที่สำคัญต้นไทรช้อนทองยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ดี ที่ปลูกง่ายและดูแลง่ายอีกด้วยครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำการเตรียมอุปกรณ์และวิธีการปลูกต้นไทรช้อนทองกันนะครับ อุปกรณ์และสิ่งที่ต้องเตรียมในการปลูก หนึ่ง กรรไกรตัดกิ่ง สอง ตะเกียบหรือไม้ใช้ในการนำร่องตอนปักกิ่งให้ปักได้ง่ายและกิ่งไม่ช้ำนะครับ สาม มีด สี่ กระถาง ห้า ที่พรวนดิน หก บัวรดน้ำ เจ็ด กากมะพร้าว และแปด ดินร่วนนะครับ วิธีการปลูกต้นไทรช้อนทอง อย่างแรกเตรียมดินสำหรับการปลูกกันเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาตัดกิ่งเพื่อที่ใช้ในการปักชำกันนะครับผม เราจะเลือกตัดกิ่งที่แข็งแรง อย่างเช่นกิ่งนี้กันนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำมาวางไว้ แล้วเราจะใช้ตะเกียบในการนำร่องเพื่อใช้ในการปักชำต่อนะครับ จริงๆ ถ้าใครไม่มีตะเกียบจะใช้ไม้หรือใช้นิ้วก็ได้นะครับ พอเรานำร่องเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ต้นไทรช้อนทองมาปักชำต่อนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ที่พรวนดินกบดิน ที่ต้นไทรช้อนทองมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้บัวรดน้ำรดน้ำ ให้ดินชุ่มชื้นในการให้รากงอกนะครับ เพื่อนๆ รู้ไหมครับว่าต้นไทรช้อนทองชอบแสงแดดแบบไหน ให้น้ำอย่างไร และเรามีวิธีการดูแลรักษาให้ต้นเติบโต สวย อุดมสมบูรณ์ได้อย่างไร ต้นไทรช้อนทองเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดค่อนข้างจัด แต่ปริมาณแสงแดดที่เหมาะสมในแต่ละวัน คือประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เท่านั้นเองนะครับ หากโดนแดดจัดใบจะหงิกงอเหมือนช้อน แต่หากแสงแดดไม่พอจะไม่สามารถทำให้ใบหงิกงอเหมือนช้อนได้ และช่วงเวลาในการรดน้ำที่เหมาะสม ก็จะเป็นช่วงเช้าเวลาประมาณหกโมงถึงเก้าโมงนะครับ การรดน้ำก็รดประมาณสองครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ส่วนใส่ปุ๋ยผมเลือกใส่ปุ๋ยออสโมโคสใส่ครั้งเดียวอยู่ได้นานถึงสามเดือน อุปสรรคที่พบเจอ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย หนอนและหอยทากจะมากัดกินใบ ต้องคอยระวังไม่ให้หนอนและหอยทากมากัดกินใบนะครับ ข้อควรระวังไม่ควรรดน้ำบ่อยจนเกินไป เพราะอาจทำให้รากเน่าได้นะครับ ข้อดีของการปลูกต้นไทรช้อนทองมีอะไรบ้าง การปลูกต้นไม้ทุกต้นก็จะมีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆ ต้นไทรช้อนทองเป็นต้นไม้ประดับที่นิยมปลูกกันตามความเชื่อไม้มงคลของไทย แต่นอกจากจะมีข้อดีเป็นไม้มงคลแล้ว ยังมีประโยชน์ในการฟอกอากาศภายในบ้านให้มีอากาศสดชื่นด้วยครับ และนอกจากนี้หากเพื่อนๆทุกคนอยากมีรายได้ ก็ยังสามารถขยายพันธุ์โดยการตัดกิ่งปักชำและปลูกขายได้อีกด้วย เห็นไหมครับเพื่อนๆ การปลูกต้นไม้และดูแลรักษาง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ผมเลยอยากชวนเพื่อนๆทุกคนมาช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อให้บ้านเรามีอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่น ดีต่อปอดของเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ ต้นไม้ประดับมีให้เลือกมากมายหลายชนิดเลย หากเพื่อนๆเชื่อเรื่องไม้มงคลให้โชคลาภเหมือนผมจะลองปลูกต้นไทรช้อนทองเหมือนผมก็ได้นะครับ เพื่อนๆทุกคนลองเลือกและลองลงมือปลูกกันดูนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองเลือกต้นไม้และลองปลูกกันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ